สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ แจ้งผู้ที่มีสิทธิ์วันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน 2564 เตรียมรับเงินพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง สำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่ได้ทำการลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงรอบรับเงินอีกแล้วนะครับเป็นจำนวน600 บาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไปก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่จะเป็นการช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีบริบูรณ์จำนวน 600 บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นโครงการสำหรับกระทรวงพม.ที่จ่ายให้กับพ่อแม่ที่มีบุตรตั้งแต่ 0 ถึง 6 ปีบริบูรณ์และได้ทำการลงทะเบียนผ่านทางเทศบาลหน่วยงานอบต.สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งสำหรับคุณสมบัติของบุตรจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนได้แก่ ต้องเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทยพ่อแม่ต้องมีสัญชาติไทย เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป จนมีอายุ 6 ปีบริบูรณ์ เด็กต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยเท่านั้นและไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของภาครัฐหรือเอกชน สำหรับคุณสมบัติของผู้ปกครองที่จะมีสิทธิ์รับเงินกรณีเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดคือต้องมีสัญชาติไทยเช่นกันเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะและเลี้ยงดูและเด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมด้วยที่สำคัญคืออยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเท่านั้น ซึ่งนอกจากนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับประกันสังคมตามกระทรวงฉบับเดิมปี 2561 จะยังคงได้รับสิทธิ์ตามอัตราที่กำหนดใหม่ในกฎกระทรวงฉบับนี้ตั้งแต่วันที่มีผลประกาศกฎกระทรวง สำหรับในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ จะได้รับเงินเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาท ในวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน 2564 หรือดูตามตารางกันนะครับ ซึ่งเหลืออีกจำนวน 4 งวด 4 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับปีงบประมาณ 2564 และสำหรับเดือนกรกฎาคม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะทำการโอนเข้า วันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เดือนสิงหาคม 2564 จะทำการโอนวันที่ 10 สิงหาคม 2564 และเดือนกันยายน เป็นเดือนสิ้นสุดปีงบประมาณ 2564 จะทำการโอนวันที่ 10 กันยายน 2564 เป็นต้นนะครับ ซึ่งอย่างไรนะครับ วันที่ 10 วันพฤหัสบดีนี้ อย่างไรนะครับ ให้เข้าไปเช็คดูยอดเงิน จันจะได้รับเงิน กรณีเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาทกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม